สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ ช่อง Kru Sunny อิงแลนด์นะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมาทักทายทุกคนเช่นเดิมนะคะ ในการดูไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้จะดูดวงเรื่องราวความรักของชาวราศีกุมนะคะ ก็อธิษฐานจิตนะคะ จะดูวันที่ สอง ธันวาคมนะคะ เรื่องราวความรักจนถึงวันที่ สิบหกธันวาคมนะคะ ค่ะก็เป็นเรื่องราวของความรักนะคะครูก็จะแบ่ง ราศีนะคะ ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ โดยชาวราศีกุมนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ ผู้ใดที่เกิดระหว่างนี้ก็เป็นชาวราศีกุมนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมาดูเรื่องราวของความรักนะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ เรื่องราวความรักของคนที่โสดและก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เราจะมาดูนะคะ อธิษฐานจิตโดยใช้ไพ่ Angel Roma นะคะ จะดูเรื่องราวของความรัก โดยเฉพาะเป็นไพ่ Oracle นะคะ จะดูเรื่องราวของของความรักเป็นของโดคุณอออกแบบโดยคุณดอรินเวอร์จูนะคะเป็นไพ่ที่สวยงามนะคะ แล้วก็ มีความ เรียกว่าชัดเจนนะคะ ในการที่เราจะหาคำตอบว่าเรื่องราวของความรักจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ ของเดือนธันวาคมนะคะ ปักแรกนะคะในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะอธิษฐานจิตนะคะให้ชาวราศีกุมนะคะ แล้วเราก็จะหยิบไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ อขออนุญาตสับไพ่นะคะค่ะเราก็เดินทางมา แสดงว่าอยากออกมานะคะใบนี้เอาเนี่ยก็วางเลยนะคะค่ะแสดงว่า เราก็เดินทางมาถึงนะคะ ครึ่งเดือนแล้วนะคะเออไพ่อยากจะออกมานะคะเดี๋ยวครูหยิบมาเลยนะคะสองใบแล้วนะคะอืม ก็ เดินทางมาถึง เดือนสุดท้ายแล้วนะคะ แห่งปีนะคะอ่าเราจะมาดูความรักนะคะอธิษฐานจิตนะคะ โอเคค่ะ อธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าไพ่นะคะ เมื่อกี้สับแล้วก็มีไพ่นะคะ ออกมาสองใบแล้วนะคะครูจะเอาอันนั้นนะคะมา <coughs> เพราะว่าอ่าจักรวาลนางฟ้านะคะทูตสวรรค์อยากจะสื่อสารนะคะ มีไพ่หล่นมาแล้วสองใบนะคะ เดี๋ยวจะหยิบมาอีกสองใบนะคะอืม โอเค โอ้โห เป็นข่าวดีนะคะ อ่าเดี๋ยวครูจะมาแจกแจงทีละใบนะคะอืม Getting to know each other โอเคค่ะนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะก็ชัดเจนนะคะอ่า here to heart to heart conversation อืมนะคะใครที่โสดอยู่นะคะหรือใครที่ยังมองหาอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะคุณออกมาจากใจนะคะทำจากใจนะคะคุยกันให้ชัดเจนนะคะอ่าส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะค่ะคุยกันอย่างเปิดอกเปิดใจนะคะเปิดอกเปิดใจนะคะไม่เสแสร้งนะคะอ่าถ้าให้เหมือนเด็กนะคะเด็กเขาคิดยังไงเขาก็พูดอย่างนั้นนะคะอืมไม่เก็บความรู้สึกค่ะนะคะฉะนั้นชาวราศีกุมนะคะใครที่ยังโสดอยู่นะคะอืมคุณทำตัวให้เหมือนเด็กค่ะมีความจริงใจคิดอย่างไรพูดอย่างนั้นนะคะอย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะนะคะสิ่งที่คุณแสดงออกมานะโดยคำพูดนะคะจะเป็นการสื่อสารถึงความรักความรู้สึกนะคะในการที่เราจะเชื่อมโยงนะคะ ในการที่เราจะรู้จักหรือเชื่อมความสัมพันธ์กับใครเดี๋ยวเราจะมาดูอีกสามใบนะคะว่าไพ่ขยายเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะอืมอ่า ไพ่ใบที่สองนะเขาบอกเลยว่า religion factor your love life influenced by your religion upbringing and spiritual path นะคะคือคนราศีกุมเนี่ยนะคะเป็นคนที่เรียกว่ามีความศรัทธาในศาสนาที่ตัวเองเชื่อและนับถืออยู่นะคะฉะนั้นคู่นะคะไม่ว่าคนที่จะยังไม่เข้ามานะคะอืมคุณมองหาคนที่คล้ายๆกันนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่คนที่ชอบหรือว่าศรัทธาในศาสนาด้วยกันนะคะมีผลในการเลือกของคุณค่ะสเปคของคุณคุณต้องการคนที่ เรียกว่า เชื่อศรัทธาในศาสนา ความเชื่อด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นคริสต์ฮินดูอิสลามนะคะบุดดิสต์นะคะหรือศาสนาพุทธคุณมองหาคนที่ คล้ายกันนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็สนับสนุนกันค่ะคนมีความเชื่อคล้ายกันแล้วก็เรียกว่าถ้าชวนไปวัดก็ไปนะคะชวนไปโบสถ์ก็ไปนะคะเนี่ย เรื่อง ความรักของชาวราศีกุมก็จะมาทำนองนี้นะคะเดี๋ยวจะดูมาดูไพ่ขยายนะคะใบที่สามว่าเป็นอย่างไรนะคะ Wedding this relation involve marriage นะคะอืมยินดีด้วยกับชาวราศีกุมนะคะใครที่คบกันอยู่นะคะใครที่ยังไม่ได้ คิดว่าจะแต่งงานกันนะคะเดือนนี้นะคะจะมีข่าวดีนะคะจะได้มั่นหมายจะได้ตกลงป่องชิ้นกันนะคะจะได้แต่งงานกันนะคะส่วนใครที่มองอยู่นะคะมองหาความรักนะคะว่าจะเจอใครไหมในเดือนนี้จะเจอคนที่ถูกใจไหมนะคะคุณจะเจอคนที่ใช่นะคะคนที่ใช่คนที่เรียกว่า เหมือนเราอีกคนหนึ่งนะคะอืม จะมีข่าวดีค่ะนะคะของชาวราศีกุมนะคะอืม ค่ะใบสุดท้าย getting to know each other นะคะ อันนี้ก็บอกได้ทั้งคนโสดและก็คนไม่โสดนะคะอืมคนที่ เรียกว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ มีชีวิตคู่เป็นคู่สามีภรรยากันแล้วนะคะอืมเรียนยังยังก็ เรียนรู้กันนะคะอืมเรียนรู้มีสิ่งใดแลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะ แล้วก็ รู้จักกันให้มากขึ้นนะคะ เรียกว่าถึงแม้เราจะอยู่ เรียกว่าใช้ชีวิตด้วยกันแต่งงานกันแล้วนะคะ มีสิ่งใดแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน มีสิ่งใดต้องแชร์กันนะคะ แชร์ความรู้สึกแชร์ทุกอย่างนะคะ แล้วความรักของคุณจะราบรื่นนะคะอืมอ่าส่วนใครที่ยังไม่มีคู่เนี่ยนะคะอืม get อืมนะคะ getting to know each other นะคะ คือจริงความรักของคุณนะคะ คนราศีกุมเป็นคนมีเสน่ห์นะคะอืมเป็นคนเรียกว่า เข้ากับบุคคลอื่นได้ง่ายนะคะ ใบนี้นะคะใครที่ยังมองหาคู่อยู่นะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์จนคุณไม่รู้ว่าใครกันแน่นะที่จะมาเป็นคู่หรือใครกันแน่ที่จะเลือกนะคะ คือไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยนะคะ ให้เชื่อในความรู้สึกตัวเอง นะเชื่อคุณจะมีเซนส์นะคะว่าคนนี้แหละที่ใช่นะคะ คือเป็นคนมีเสน่ห์และมีคนมากมายเข้ามานะคะ เข้ามาในช่วงนี้นะคะของชาวราศีกุมนะคะ ให้เชื่อความรู้สึกตัวเองค่ะ คุณจะมีความรู้สึกว่าคนนี้ใช่นะคะอืมโดยสรุปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะเอาไพ่ให้ดูนะคะ ใบแรกใบที่สองนะคะ ใบที่สาม The Wedding นะคะ ใบที่สี่ Getting to know each other นะคะ แปลความหมายนะคะที่ Angel อยากจะมาบอกทุกคนนะคะ ชาวราศีกุมในเรื่องราวของความรักนะคะอืมใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เปิดใจแชร์ แชร์ความรู้สึกของกันและกันให้มากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเองเรื่องครอบครัวนะคะอืมให้มาแชร์มาคุยกันนะคะ คุณเปิดรับเหมือนคนคนเดียวกันนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังคบหากันอยู่นะคะ เดือนนี้นะคะคุณจะได้มีข่าวดีนะคะ ได้มั่นหมายได้แต่งงานนะคะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังโสดคุณจะเจอคนที่ใช่ค่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะราศีชาวราศีกุมนะคะ มีคนมาเรียกว่าเกี่ยวข้องนะคะ ในช่วงนี้ในด้านความรักหลายคนค่ะ จนคุณตัดสินใจไม่แน่ใจว่าคนไหนกันแน่นะคะใบสุดท้ายนะคะ ให้เชื่อในความรู้สึกของตัวเองนะคะ ให้เชื่อใน sixth sense หรือว่าความรู้สึกของตัวเองค่ะ ว่าคนนั้นน่ะใช่นะคะ คุณจะมีความรู้สึกนะคะ บางครั้งไม่อยู่ที่รูปร่างหน้าตา ให้เชื่อถึงแม้เขาอาจจะไม่หล่อตรงสเปคเราก็ได้หรืออาจจะไม่สวยสเปคแต่ให้เชื่อความรู้สึกของเราเองนะคะคนนั้นนะคะจะมาจุด spark ในใจคุณคนนั้นจะเข้ามาในใจแล้วคุณรู้สึกว่าเออคนนี้ใช่นะคบหากันก่อนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่นะคะอืมก็หวังว่าจะได้รับคำตอบกันแล้วนะคะว่าจะไปในทิศทางใดนะคะความรักของชาวราศีกุมนะคะก็เป็นการบอกเล่าเรื่องราวนะคะทิศทางความเป็นไปจาก Oracle Card นะคะ L Romance Angel นะคะก็ทำนายนะคะของชาวราศีกุมนะคะในช่วงวันที่สองธันวาคมนะคะจนถึงวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะคะในจะเป็นไปในทางนี้ค่ะค่ะก็การทำนายนะคะหยิบไพ่ทาโร่นะคะไพ่ Romance Angel นะคะก็เป็นการดูส่วนรวมนะคะโดยรวมนะคะของชาวราศีกุมนะคะไม่ได้ เรียกว่าเฉพาะเจาะจงผู้ใดผู้หนึ่งนะคะดูเป็นแนวทางนะคะดูเป็นเรียกว่าเรื่องเล่านะคะอืมก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขออวยพรนะคะให้ชาวราศีกุมสมหวังในความรักนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ Kru Sunny นะคะ ก็เพิ่งทำช่อง YouTube นะคะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Kru Sunny ด้วยนะคะเมื่อคุณ Subscribe นะคะคุณจะได้รับข้อมูลนะคะแจ้งเตือนก่อนใครค่ะครูจะได้มือถือใหม่แล้วนะคะเสียงชัดเจนนะคะแล้วก็จะพยายาม โหลดคลิปหลายๆคลิปเลยนะคะเพราะว่าครูสนใจแล้วก็ชอบไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle นะคะแล้วก็จะมาแบ่งปันนะคะเรื่องราวต่างๆนะคะให้ชาว YouTube นะคะหรือว่าคนที่สนใจเรื่องไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle นะคะเราก็มาติดตามกันนะคะฝากติดตาม Kru Sunny อิงแลนด์ด้วยนะคะวันนี้ก็ทักทายจากประเทศอังกฤษนะคะขอให้ทุกคนนะคะชาวราศีกุมมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะวันนี้สวัสดีค่ะ